โมเมนต์น่ารักอั้มไฮโซพกออกเดทในรอบหลายเดือน เป็นอีกหนึ่งคู่บันเทิงที่หลายคนชื่นชอบสำหรับคู่ของซูเปอร์สตาร์สาวอั้มพัชราภาและไฮโซพกประธานวงพรประภาเพราะว่าคู่นี้ได้คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้วแถมยังวางตัวได้ดีมากๆแม้จะคบกันมาหลายปีแต่ก็ไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยแม้แต่น้อยเรียกได้ว่ามีโมเมนต์ความหวานและความน่ารักออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดซึ่งหลังจากที่ห่างหายการเดทหรือกินข้าวนอกบ้านไปนานไฮโซพกและอั้มก็ได้ออกเดทกันอีกครั้งซึ่งทั้งคู่ก็ได้ควงกันไปกินข้าวกินขนมและได้เก็บโมเมนต์ความน่ารักมาฝากกันเพราะว่าไฮโซพกเองก็ได้ถ่ายคลิปและแซวอั้มว่าก็ได้ไม่ได้ออกมาเดทกันนานแล้วนะเดี๋ยวพกเลี้ยงเหล้านะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เนาะซึ่งก็ได้ใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดฉีดใส่แก้วเปล่าของอั้มอีกด้วยงานนี้อั้มร้องกรี๊ดเลยค่ะว้ายอ้วนไม่ได้ฉีดแล้วกรี๊ดมันฉีดแล้วไม่เป็นอันตรายแต่ฉีดใส่น้ำไม่ได้ซึ่งไฮโซพกเองก็แย่ต่ออีกว่าน่าจะ safe นะเขาบอกกินได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองแน่นอนค่ะว่าสาวอั้มก็ต้องทำเสียงดุไม่ได้กินโดยตรงแม้ออกเดทในรอบหลายเดือนก็แกล้งแฟนสาวไม่หยุดเลยนะคะเนี่ยสงสัยจะคิดถึงแฟนและคิดถึงโมเมนต์แกล้งแหย่แฟนกันด้วยละเนอะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่นี้เลยละค่ะการจะไปออกเดทกันครั้งนี้อั้มก็มาในลุคสบายๆเพราะว่าใส่ชุดเดรสสีขาวกับหมวกสีเขียวในขณะที่ไฮโซพกก็ออกมาในลุคชิลๆอย่างเสื้อเชิ้ตเหมือนกันเชื่อว่าหลังจากนี้คงได้เห็นโมเมนต์ของทั้งคู่บ่อยขึ้นเพราะว่าหลายร้านก็เริ่มเปิดและกลับมาให้บริการซึ่งสามารถมารับประทานในร้านกันได้ตามปกติเชื่อว่าน่าจะมีโมเมนต์ออกมาให้ได้ติดตามกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนละค่ะเพราะว่าคู่นี้เป็นคู่คนบันเทิงที่หลายคนเองก็ชื่นชอบมากในความน่ารักความอบอุ่นแถมยังมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคู่นี้ก็สามารถไปติดตามได้เพราะว่ามักจะมีการแบ่งปันโมเมนต์หวานๆและความน่ารักให้ได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมอยู่แล้วถ้าใครไม่อยากพลาดความหวานก็ไปติดตามกันได้ค่ะ